มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วยนางเพชรคนสวยมากันถึงสาม ที่สี่คนเล็ก เพร สอนรามขอกราบงามๆด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตักผู้เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ คุณนา คุณย่าคุณยาย ทั้งหญิงชายขอไหว้ทุกคน สอนรามขออวยพร ให้กับคุณสุ โอ้ โอ้ โอ้
อวยพรแม่เขาหน่อย
โอ้
นะครับ น้องโมสวัสดิ์
ให้คุณสุรพล จงร่ำรวย เอา
อวยพรให้เขารวยไปแล้วไง
แต่เขารวยแล้วเขาอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาก็ซื้อเองเนี่ย อันนี้ต้องขออภัยผมไม่กล้าแย่คุณสุรพลมาก
ทำไมไม่กล้าแย่เขา
เพราะว่าเจ้าภาพงานนี้เป็นเจ้าของร้านปืน ผมก็
ปืนก็ปืนแก๊ป
ไม่แก๊ปนะตายนะเต๋า ไม่แก๊ปนะไม่กล้าเล่นนะเนี่ยจ้าขอบคุณครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต เดี๋ยวขอไป
ลงไปเถอะเบล
ครับหัวหน้าลงทำไมอ่ะ
ลงไปเลยลงไปเลย
ทำไม
ลงไป และขอให้ได้ขึ้นมานะ
โทษนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ กลัวเจ้าภาพงานนี้ใจร้อนต้องไปถึงแกให้ไวที่สุด
เขาเป็นคนใจเย็นนี่แหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจดีจะตายไป
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับโอ้
ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ใจดีไม่ดี
สอนรามน้ำเพชรมาแสดงให้
เออ
ขอบคุณ
ชาวบ้านชาวโคกสำโรงได้รับชมกัน
โอ้ขอบคุณ
ใจ
ด้วย
ครับ
ดีใจไม่ดียังไงแล้วก็
ครับ
เปิดโอกาสให้คนเข้ามาดูฟรี
เต๋า
ใช่
เต๋า
ได้ดูฟรี
เจ้าภาพเรียก
ฮะ
ตรงเนี้ยโอ้โหเนี่ยลองได้ลงมาเป็นไงใส่เพชรใส่ทองหน้ากระตุกว่ะ
เอาเลยมึงหนีได้ไม่ไกลแล้ว
อะไรนะ
หนีได้ไม่ไกล
โอ้ไปก่อนครับไปก่อนครับ อยู่ไม่ได้แล้วเจ้าภาพจะให้อะไรก็ไม่รู้ดำปื้อเลย
เป็นไงล่ะเบลได้มากี่เส้น
ไม่ได้หัวหน้าได้ตังค์มานี่
อ๋อ
ครับโอ้ยขอบคุณครับชื่นใจชื่นใจครับคนลพบุรีน่ารักทุกคนเลยฝั่งหลังด้วย
ใจดีมากๆนะครับวันนี้ก็
ขอบคุณครับ
มาชมกันเยอะแยะเลยดูแล้ว
มาใหม่อาจจะพาไปชมฟรีด้วยงานนี้
ดีใจมากๆ
ขอโทษนะครับ แม่ลองกองกินไหมแม่
ครับขอบคุณครับ ถามไม่เจอ
ดีครับ
ไอ้ยุดดำๆนะใช่หุ่นพยนต์ไหม
เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลัวว่าจะขึ้นไปทำการแสดงช้านะครับขออภัยด้วย
ได้เลยครับ
ถ้าลงมาอย่างนี้แล้วเป็นเรื่อง
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากไปด้วยครับพี่น้องชาวท่าวุ้งด้วยนะครับ
ครับ
วันที่ 19 นี้นะครับ
เอ้ย เร็วๆเข้าไม่งั้นกูได้กับตาคนนี้แน่ ใจเย็นครับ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  ขอบคุณครับ
ไอเบลให้เมื่อยให้จบ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับรักมันรักมัน
ขอโทษนะครับ
ขอบคุณที่รักกันครับ
กลัวลิเกจะช้านะครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแค่นี้นะครับ
อย่าลืมครับ 19
ครับ
พอดี
ตุลานี้ครับพบกันที่
อาจจะเดินไม่ทั่วถึงนะครับเดี๋ยว
วัดปากคลองบางคูนะครับพี่น้องท่าวุ้ง
ทำการแสดงไม่ทัน
ฝากติดตามด้วยครับคงไม่ไกลจากนี้ครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ อาจจะลงไปรับ
เดี๋ยวขอให้พระเอกของเรา
สักครู่นะครับ
ลงมาหาเจ้าภาพก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาลิเกหน้าเวทีข้างบนไปไหนหมดเลยโอ้อยู่ข้างหลัง
กลัวจะลาจนกันเลยเว้ย
ครับครับผมโอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ยาวยาวทีนี้ยาวเลยยาว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ข
ขอบคุณครับ
ออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะได้แสดงกันต่อนะครับ
เจ้าภาพจะชุดแดงจะข่มขืนกู
ก็เองมันหน้าหวานไงไอ้กล้วย
หวานอะไรจูบเข้ามากกปากกูเนี่ย เฮ้ยถามจริงนะมึงจะบวชเนี่ยมึงได้หนังสืออย่างแก้ว
ปะโถไอ้กล้วย ฉันมาอยู่ที่วัดเนี่ยก็เพราะว่าต้องการสมาธิและจะได้ท่องขานหน้าวันที่ฉันจะได้บวชเนี่ยฉันจะตั้งใจให้สุดๆไปเลยแล้วก็จะบอกว่าท่องขานนาคได้ตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ที่วัดแล้ว
โมหรือเปล่า
จะไปโกหกเพื่ออะไรหรอ
ถ้าเกิดว่าเองท่องได้วันนี้เองท่องให้ข้าฟังหน่อยแบบไม่ต้องดูหนังสือเลยได้ไหม
พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าแกไม่เชื่อว่าฉันท่องขานนาคได้แล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่เชื่อหรอกมึงอาจจะโม้ก็ได้
ถ้าไม่เชื่อ ลองอยากลองก็ตามใจเลยเดี๋ยวจะท่องให้ฟังแล้วเองก็ดูไปเลย
อ่ะเริ่มมา
ตรงไหนผิดทักได้เลย
ได้เลยเพื่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดี
อุกาสะ วันทามิพันเต เปรียบตัวข้านี้ดังสองพระรามมีปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตรา จะไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
เอ้ยมึงท่องหน้าไหนอะ
หน้า2 วรรค 8บรรทัดที่7ไง
ถามจริงขันนาคมึงเจ้าว่าได้ยินสอนพระรามด้วยเหรอ
อ้าวแล้วเองดูยังไงอ่ะไม่เจอก็อยู่ในนี้เนี่ยที่ท่องมาทั้งหมดเลย
ไม่เจอ นี่ งั้นเองดูมั่งเดี๋ยวข้าท่องให้ฟัง
ท่องมาแล้วกันไอ้กล้วย
เฮ้ยกูตั้งใจจะบวชแล้วกูท่องได้อยู่แล้ว
จะมาลองภูมิกันดูเนี่ย
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตามจบ อุกาสะวันทามิพันเต ไม่บอกว่ารักจงเบย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ขึ้นก็ผิดเลย
นี่บทสวดคนตาย
ได้จริงปะเนี่ย
ได้ดูดีๆ
บทสวดอะไรนะ
นี่ส่งวิญญาณ
อ๋อสวดส่งวิญญาณ
เออ
อันนี้กูท่องผิดเหรอ
มึงผิดละ
ขันนะเฮ้ยขันหน้านึกใหม่ดีๆดีๆ
อุกาสะวันทามิพันเต รักนะตัวเอ
ไม่ใช
ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
อันนี้มันคาถาขโมยดวง
เออ
นี่ขโมยดวงด้วย
ใช่บูชาหุ่นพยนต์นั่นน่ะ
เออ เออ
มึงรู้ดีเนาะ
ใจกล้วยเมื่อวันที่เป็นข่าว
เออใช่เปล่า
ไม่ใช่กู ขออีกรอบหนึ่ง
นี่ไปเข้าฝันใครเขาเนี่ย
มึงนี่วันๆดูแต่ TikTok มึง อุกาสะวันทามิพันเต เจ้าดอกไม้ประเดียวจะหายจึงทำให้เจ็บใจจึงได้สิ้นดีโอ้เจ้าช่อมาลีคำนี้จะไปที่ไหน
สาธุ
โอ้ย
โอ้สรรเสริญพระพุทธเจ้าเนาะ
เออ
ที่เพลงมึงนี่สาธุเลย
อ้าว
เพลงกูขโมยดวงแม่งงั้น มึงแกล้งกูปะเนี่ยแก้ว
เนี่ยเพลงมึงเนี่ยมันเป็นเพลงเห็นแก่ตัว
เฮ้ยไม่
เพลงอะไรเห็นแค่ตัว
รักนะตัวเองเนี่ย
หมายถึงแบบผู้หญิงนู่นตัวเองอะ
เออไม่รักคนอื่นเลยรักตัวเอง
เออใช่พวงมาลัยยังเอาไปไหว้พงไหว้พระได้บ้าง
ขอบคุณ
สรุปว่าไอ้กวงไอ้กล้วยแกจะบวชเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า
เออบวช
เออขอบใจมากเพื่อน
ด้วยเดี๋ยวให้ฟังคนตื่นทำก่อน
ไม่เคยทิ้งกันอะไรนะ
ฟังคนตื่นทำแป๊บช่วงนี้กำลังอิน
จานเบียร์
เบียร์ คนตื่นทำ
ครับขอบคุณพี่สาวใจดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ
มา ก็เดี๋ยววันนี้นะตั้งใจไว้ว่า เดี๋ยวจะกวาดลานวัดแล้วก็ล้างห้องน้ำให้เรียบร้อย
ดี
แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยจะได้บวชให้แม่แล้ว
เอ้ยเองบวชแต่ข้าบวชด้วย อยู่เป็นเพื่อนกันนะเพื่อนไม่ทิ้งกันเว้ย
โอ้ยตายแล้ว
นี่ไงพี่ มาถึงแล้วแต่ว่าพี่กุลไม่กล้าเข้าไปอะสิเขินอีกตาม้เคย
โอ ย เธอนี่แล้วแต่พี่เรียกเอง
ใช่ เรียกเลยนะ
รออยู่ตรงนี้นะยังไง
เรียกเจ้าภาพด้วยบอกว่าน้ำเพชรออกแล้ว
ใช่ เจ้าภาพคะสวัสดีค่ะหนูก็ลงไปข้างล่างได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นางเอกไม่รู้แหละหนูลงก่อน
จะเอาตีนอย่าง
นี่มา
เอ อก้าวขนาดนั้นฉีกหมดแล้วมั้ง
อะไรพี่
อะไรฉีก
กังปุ้งกัง
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนๆหนาวๆกล้วยไม่มีมีแต่อินทผลัมมึงเอาไหม
เอ้ย
อบแห้งด้วย
อุ้ยที่มันเหี่ยวๆนะ
นั่นแหละ
ดังๆ
เฮ้ยมึงเคยโดนเด็กวัดกระทืบไหม
พี่เลยเดี๋ยวฉันคุยเองดีกว่า
ของมันวะ
พี่แก้วจ๋า
อ้าว
คุณ
พี่คุณมา
พี่กุล
เอากลัวอดก็สั่งไลน์แมนแดกสิ
คุณสั่งไม่เป็น
สั่งไม่อย่าพูดมากนะ
ทำไม
กูลูกพ่อสุรพลนะ
อ๋อเจ้าของร้านปืน
ใช่พ่อกู
พอพระเกศ
ยิง
ครับ
เลิกพูดไปเรื่อยไปเปื่อยได้แล้ว
ผม
พี่กุลเข้ามาหาพี่นะเขาเอากับข้าวมาให้พี่
เฮ้ ยแล้วรางวัลก่อนเนี่ย
หายนี่ผักหัวหน้าเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย
อะไร
แล้วมึงจะบวชมึงบวชเหรอ
ละเลงจังเลย
เอาบวชที่
มึงท่องได้บ้างยัง
ท่องได้หมดแน่นั่งที่ ทำไมกวนต้นตีนจัง
เอาสิเอาสิ
กูก็มันใจเย็น